ฮัลโหล สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ เจอกับฟีน่าเหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนเดิมเลย ฟีน่าเป็นคนปัตตานีนะคะกำลังจำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับน้ำมันอูฐน้ำมันนวดเพิ่มขนาดท่านชายนั่นเองนะคะ ก็คือตอนนี้บางคนรู้จักและบางคนที่กำลังใช้อยู่ตอนนี้บอกเลย ความรู้สึกอ่ะ มันคือการที่ลูกค้า อ่าอ่าในแต่ละคนใช้แล้วต่อเนื่องแล้วก็ตอบโจทย์สามารถเพิ่มขนาดได้นะคะ จะบอกว่าน้ำมันขวดเนี้ยเนี่ย ลืมลืมทำมา ก็คือน้ำมันตัวเนี้ยคือเป็นน้ำมันนวดเอาไว้นวดอวัยวะเพศชายนั่นเองนะคะขอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือใครก็ตามนะคะที่มีความต้องการมีปัญหาในเรื่องขนาดของตัวเองนะคะจะแต่งงานหรือยังไม่แต่งงานอันนี้ก็สามารถใช้ได้แต่จะบอกว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลูกค้าที่มีความต้องการนะคะมีความต้องการที่อยากจะเพิ่มขนาดอวัยวะเพศชายของตัวเองนะคะอย่างเช่นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า ความใหญ่หรือความยาวคำถามที่ลูกค้าชอบโทรมาถามนะคะชอบสอบถามก็คือฟีน่ามันเพิ่มขนาดได้ยังไงบ้างฟีน่าบอกเลยมันขึ้นอยู่กับการนวดของลูกค้าแต่ละคนนะคะน้ำมันขวดนี้มันสามารถได้ทั้งเพิ่มขนาดใหญ่และก็ยาวด้วยนะคะมันไม่ใช่ว่าในแต่ละคนมันจะได้อย่างเดียวอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะมันสามารถใช้ได้และก็มันสามารถเพิ่มขนาดได้ทั้งสองทางก็คือทั้งใหญ่แล้วก็ยาวนะคะ คำถามที่ลูกค้าชอบถามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้แล้วเห็นผลสามารถทำให้ถาวรได้หรือเปล่าฟีน่ากล้าตอบนะอยากให้ถาวร ชุดที่สามารถทำให้ถาวรได้ลูกค้าต้องใช้ต่อเนื่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หกขวดเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกขวดเลยค่ะก็คือบอกเลยนะ เขาเรียกว่าอะไรขวดแรกมันเพิ่งจะเริ่มที่จะเพิ่มขนาดนั่นเองนะคะลูกค้าเพิ่งกระตุ้นเพิ่มเพิ่งเริ่มที่จะเพิ่มขนาดบางคนในหนึ่งขวดแรกซึ่งหนึ่งขวดแรกเนี่ยฟีน่าก็พูดไปหลายคลิปแล้วนะคะว่าในหนึ่งขวดแรกมันสามารถเพิ่มขนาดได้แบบ หนึ่งเดือนอะ ถ้าลูกค้ามีความตั้งใจอยากเพิ่มขนาดจริงๆคือที่จริงอะเขาเรียกว่าอะไรอะต้องใช้ทุกวันหรอฟีน่าบอกเลยถ้าคุณอยากเพิ่มขนาดคุณก็ต้องใช้ทุกวันนะคะมันไม่ใช่ว่าการสั่งซื้อสินค้าอ่าเราบอกว่า อยากเพิ่มขนาดคุณต้องทำทุกวันนะต้องนวดทุกวันนะแต่ของคุณมันไม่ใช่ว่าหนึ่งเดือนหมดแต่ของคุณใช้ไปใช้มาสามเดือนซื้อไปหนึ่งขวดสามเดือนสี่เดือนมันยังไม่หมดใช้บ้างไม่ใช้บ้างใช้แบบประหยัดแบบนี้คือการที่ ผลลัพธ์ของเขาอะกว่ามันจะเพิ่มขนาดใดมันก็สาหัสสำหรับคุณมากนะคือมันไม่ใช่อะไรหรอกถ้าคุณใช้ทุกวันอย่างต่อเนื่องยังไงมันก็เห็นผลถ้าถามในกรณีฟีน่ามีความมั่นใจยังไงบ้างเกี่ยวกับสินค้าตัวนี้บอกเลยสินค้าตัวนี้สามีฟีน่าเป็นคนใช้เองนะคะฟีน่าบอกเลยสามีฟีน่าเป็นคนใช้เองนะคะฟีน่าถึงรู้ว่าเรากล้าขายและโดยที่ไม่ได้ปกปิดใบหน้าเลยนะคะขอคนที่แบบว่า ตั้งใจอยากเพิ่มขนาดจริงๆนะคะอ่าบอกเลยถ้าถามกรณีกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องใช้กี่ขวดมันถึงจะเห็นผลลูกค้ามันจะเห็นผลตั้งแต่หนึ่งขวดแรกเลยนะคะเนี่ยน้ำมันเนี่ยมันจะเห็นผลตั้งแต่หนึ่งขวดแรกเลยฟีน่าบอกเลยฟีน่ารู้จักยี่ห้อนี้ดีแล้วไม่ได้เอายี่ห้ออื่นๆมาขายเลยนะคะอยากให้ลูกค้าจับใจความดีๆว่าถ้าน้ำมันอูฐยี่ห้ออันตรานี้นะคะมันไม่ดีจริงฟีน่าเองก็คงไม่เอามาขายนะคะเพราะว่า บางท่านฟีน่าก็พูดสดๆไปแล้วว่ายี่ห้อนี้มันไม่ใช่ยี่ห้อที่ฟีน่าสร้างเองมันไม่ใช่ว่าเป็นเราฟีน่าไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์นะแต่ฟีน่าเป็นตัวแทนจำหน่ายปกตินั่นแหละค่ะอ่าเนาะอะไร อะไร น้ำมันเหรอ อ่าแป๊บนึง นี่นะคะก็คือ ในกรณีวิธีใช้เดี๋ยวฟีน่ามีให้นะคะลูกค้าอยากได้อะไรยังไงก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะเนี่ยค่ะน้ำมันอูฐนะคะเป็นน้ำมันนวดเพิ่มขนาดหากลูกค้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะลูกค้าไม่ชอบในแนวนี้ มองเรานะคะแล้วมองเราเป็นในแง่ลบก็แนะนำว่าให้ผ่านไปก่อนก็ได้นะแต่เราขอเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราก็แค่เป็นกระบอกเสียงหนึ่งว่าเราสามีเราใช้ยี่ห้อนี้แล้วมันดีนะคะจุดเริ่มต้นของฟีน่าก็คือมาจุดมาจากจุดเล็กเหมือนกันก็คือซื้อมาแค่สิบขวดเหมือนกันซื้อมาขายแค่สิบขวดแรกๆก็ใช้ไปก่อนหนึ่งขวดไม่ใช่ฟีน่าใช้นะแต่เป็นสามีเป็นคนใช้นะคะคือแกใช้ไปแล้วหนึ่งขวดคือฟีน่ามีความโชคดีที่มี คุณสามีแกใช้ทุกวันยกตัวอย่างนะวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่วันที่สี่แกเริ่มตึงและเริ่มเพิ่มขนาดแล้วนะคะอ่าคือเหมือนเดิมเลยนะคะฟีน่าพูดตรงไปตรงมานะในกรณีลูกค้าจะเชื่อหรือไม่เชื่อฟีน่าก็ไม่สามารถบังคับได้นะคะเพราะว่าเรื่องแบบนี้บางคนบอกว่าเคยเจอมาหลายยี่ห้อ มันไม่เห็นผลเลยอ่าหลอกโฆษณาแต่ฟีน่าขอแบบส่วนตัวในสิ่งที่ฟีน่าเป็นนะคะ ฟีน่ามาขนาดนี้ถ้าฟีน่าไม่ไม่แน่ใจจริงไม่มั่นใจจริงคือจะบอกว่ายี่ห้อนี้บางลูกค้าที่กำลังเป็นลูกค้าของฟีน่าณตอนนี้ คือแกจะรู้ว่าฟีน่าพูดจากความเป็นจริงเลยไม่ไม่ได้เน้นโฆษณาแบบยกให้มันแบบดูแพงเลยนะ คือฟีน่าขายยี่ห้อนี้มาประมาณสามปี น่าจะเข้ามั้งหรือว่าเข้าแล้วอะจะบอกว่าฟีน่า ฟีน่าขายมาหลายปีแล้วนะคะบอกเลยแล้วไม่ไม่เคยไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนยี่ห้อเลยด้วยซ้ำแป๊บนึงนะ อ่านะคะนี่นะคะหนึ่งขวดเนี้ยซึ่งหนึ่งขวดนี้นะคะมีทั้งอย.อะไรทุกอย่างนะคะปริมาณในหนึ่งขวดเนี้ยปริมาณสามสิบมิลลิลิตร ก็คือสามสิบมิลซึ่งในกรณีสามสิบมิลเนี่ยสามารถใช้ได้ถ้านับเป็นครั้งนะ ในหนึ่งขวดเนี้ยสามารถใช้ได้ประมาณสามสิบถึงสามสิบห้าครั้งโดยประมาณนะคะอ่าซึ่งลูกค้าถ้าคุณอยากเพิ่มขนาดจริงๆแนะนำนะให้นวดทุกวันเถอะค่ะมันดีกว่าคุณไปเสี่ยงอันนี้ส่วนตัวนะถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ในสายสายสายแบบว่า นวดเองนะคะไม่อยากไปศัลยกรรมไม่อยากไปฉีดอะไรอะไรแบบเนี้ยคิดว่าจะอยู่ในแนวแบบเนี้ยนะคะแนะนำฟีน่าแนะนำตัวนี้นะถ้าอยากเป็นลูกค้าของฟีน่านะต้องฟังฟีน่าเป็นหลักนะคะ น้ำมันตัวนี้เน้นในเรื่องเพิ่มขนาดใหญ่ยาวแต่บางคนเขาจะได้ความอึดทนนานตามมาด้วยอันนั้นคือความดีของเขาคือความโบนัสของเขานะคะแต่ลูกฟีน่าเชื่อว่าลูกค้าหลายคนแกก็ได้นะคะแต่เพียงฟีน่าไม่ได้แบบ ลูกค้ามันได้ทุกโรคนะทุกคนนะไม่ใช่นะเดี๋ยวฟีน่าต้องแก้ข่าวกับลูกค้าหลังไมค์อะไรแบบนี้มันก็จะเหนื่อยเปล่านะฟีน่าบอกเลยใครก็ตามที่มีความต้องการอยากเพิ่มขนาดเป็นหลักๆนะคะมีความต้องการแล้วแต่อยากเพิ่มขนาดในด้านความใหญ่หรือว่าความยาวนะคะส่วนกรณีลูกค้าจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้ก็แล้วแต่แต่จะบอกว่ายี่ห้อนี้คนที่เป็นสามีของฟีน่าบางคนแกก็ได้เจอกับสามีฟีน่าแล้วนะคะ ตัวนี้มันดีแล้วก็ดีต่อใจกับฟีน่าด้วยแล้วก็ดีต่อใจกับลูกค้าลูกค้าตอบโจทย์คือลูกค้าใช้แล้วกลับมาซื้อซ้ำประเด็นคำตอบก็คือลูกค้าที่ทำไมลูกค้าต้องกลับมาซื้อซ้ำด้วยขวดแรกสำหรับลูกค้าใหม่นะคะลูกค้าไม่มีความมั่นใจเลยนะคะฟีน่าผมเนี่ยอยากได้ก่อนหนึ่งขวดได้ไหมก็คือได้นะคะ ฟีน่าบอกเลยจะสั่งหนึ่งขวดหรือว่าสองขวดทุกคนต้องมีความ อ่าความเคารพของตัวเองด้วยว่าเฮ้ยถ้าอยากเพิ่มขนาดจริงๆนะคุณก็ต้องนวดทุกวันนะคะอ่าประมาณนี้เนาะฟีน่ารู้สึกว่ามันไม่ได้ยากมันไม่ได้ยากเกินเอื้อมถ้าคุณถ้า ฝั่งผู้ชายนะคะถ้าคุณมีความตั้งใจแล้วก็นวดทุกวันตามที่ฟีน่าสอนนะคะก็คือในหนึ่งขวดนี้ปริมาณสามสิบมิลสามารถใช้ได้หนึ่งเดือน มันจะเริ่มเห็นผลบางคนเริ่มเห็นผลตั้งแต่สี่วันแรกบางคนก็เจ็ดวันบางคนก็สองสัปดาห์อันนี้ก็แล้วแต่แต่จะบอกว่ามันเริ่มเห็นผลตั้งแต่หนึ่งขวดแรก นะคะสามารถลองได้กับหนึ่งขวดเลยนะหนึ่งขวดถ้าเห็นผลค่อยกลับมาซื้อซ้ำยกตัวอย่างง่ายๆนะคะรอบแรกลูกค้าสั่งไปก่อนนะคะหนึ่งขวดสมมุตินะก็คือโอนแปดร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางเก้าร้อยบาทก็คือลูกค้าสั่งไปก่อนหนึ่งขวด เวลาผ่านไปหนึ่งเดือนนะเห็นผลแล้วแต่จะได้เห็นผลความใหญ่หรือว่ายาลูกค้าก็ต้องต่อเนื่องนะคะขนาดมันจะได้ไม่หดนะคะลูกค้ามา พูดง่ายๆขวดแรกเดือนแรกหมดแล้วแล้วก็พอรอบสองลูกค้าจะเอาหนึ่งขวดหรือว่าสองขวดหรือว่าสามขวดฟีน่าไม่ได้ห้ามเลยนะคะก็คือราคามันจะอยู่แบบนี้นะคะหนึ่งขวดราคาแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะใครก็ตามที่อยากได้สองขวดราคาลดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าใครก็ตามที่อยากได้สามขวดใหญ่นะคะเนี่ยสามขวดใหญ่นะก็คือราคาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะซึ่งทางร้านของฟีน่าเนี่ยใครก็ตามที่สั่งตั้งแต่โปรโมชั่นสามขวดฟีน่าจะมีของแถมของแถมเช่นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นอาหารเสริมชายกินแล้วทำให้แข็งตัวเร็วอึดทนนานหรือ เป็นสเปรย์ฉีดโดยเฉพาะทำให้มีกิจกรรมนานนะคะบอกเลยทุกอย่างในเรื่องเพิ่มขนาดในเรื่องสเปรย์ฉีดมีกิจกรรมนานนะคะแล้วก็ยาอาหารเสริมตัวนี้อึดทนนานบอกเลยเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสิ่งที่มันตอบโจทย์สำหรับฟีน่าและก็สามีเรากำลังใช้ชีวิตประจำวันของเราเราก็กำลังใช้ยี่ห้อนี้อยู่นะคะใครที่ไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่แต่ส่วนตัวฟีน่าฟีน่ามาถึงขนาดนี้ไม่ได้แบบปกปิดใบหน้าไม่ได้อะไรเลยนะคะก็รู้สึกว่า ฉันแน่แน่พออะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะแจ้งราคาอีกครั้งหนึ่งก็นะคะก็คือหนึ่งขวดนะคะแปดร้อยห้าสิบบาทโอนแปดร้อยห้าสิบบาทสองขวดโอนหนึ่งลดเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะสามขวดราคาอยู่ที่โอน สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทซึ่งฟีน่าจะมีของแถมหนึ่งชิ้นเช่นสเปรย์มีกิจกรรมนานหรืออาหารเสริมชายแข็งตัวเร็วอึดทนนานนั่นเองนะคะอ่านะคะฝากไว้ด้วยนะคะใครที่ใครก็ตามที่อยากมี มีความต้องการอยากอยู่ในแนวแบบนี้อยากทำเองอะไรเองทุกอย่างนะอ่าทำตามที่ฟีน่าบอกนะคะทุกคนก็จะได้ผลลัพธ์ประมาณเดียวกันนะคะในหนึ่งเดือนแรกนะแป๊บนึง อ่าลูกค้าค่ะฟีน่านะคะฟีน่าก็คือมี ฟีน่ามีเลขที่บัญชีบัญชีเดียวนะคะก็คือชื่อซาฟีนะมามิงเป็นหากลูกค้ามีความสะดวกที่อยากโอนโอนเงินเข้ามาก่อนนะคะชำระเงินเข้ามาก่อนก็คือเลขที่อ่า ชื่อนะคะชื่อของฟีน่าก็คือชื่อเต็มก็คือซาฟีนะมามิงเดี๋ยวฟีน่าขึ้นให้นะคะชื่อของฟีน่าก็คือซาฟีนะมามิงนะคะใครก็ตามที่มีความต้องการที่แบบว่าสะดวกในการโอนเงินมาก่อนก็บัญชีชื่อบัญชีบัญชีเดียวนะคะแล้วก็วิธีการสั่งซื้อนะคะเพียงโทรมาตามที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม สอง สาม ย้ำนะคะ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม สอง สาม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ชัดเจนไหมคะใครก็ตามที่อยากมีความต้องการที่ที่จะสั่งซื้อนะคะโทรมาตามที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม สอง สาม ย้ำนะคะ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม สอง สาม หรือสามารถเอาเบอร์นี้เอาเบอร์โทรศัพท์ของฟีน่าไปเชื่อมต่อกับเบอร์ไลน์ก็ได้นะคะสามารถทักมาสั่งซื้อก็ได้นะคะจะโอนหรือเก็บเงินปลายทางฟีน่ามีให้บริการทั้งสองแบบนะคะเหมือนเดิมที่ฟีน่าบอกนะคะโอนส่งฟรีแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางถึงแม้ว่าลูกค้าจะสั่งหนึ่งขวดเก็บเงินปลายทางก็ห้าสิบบาทนะหรือลูกค้าอยากได้สองขวดจากราคาปกติ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทเก็บเงินปลายทางบวกอีกห้าสิบบาทก็จะกลายเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้สามขวดนะคะจากราคาโอน สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะบวกค่าส่งเก็บเงินปลายทางห้าสิบบาทก็จะกลายเป็น สองพันหกร้อย บาทพอดีนะคะส่วนใครก็ตามที่อยากได้จำนวนสี่ขวดห้าขวดนะคะหกขวดก็สามารถแจ้งเข้ามาได้โดยส่วนตัวนะคะ ฟีน่าจะส่งทุกวันนะคะยกเว้นบางวันก็ วันหยุดอะไรประมาณนี้นะคะโอเคขอบคุณนะคะฝากไว้ด้วยนะคะไม่ดีจริงฟีน่าไม่กล้าขนาดนี้แน่นอนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ